โอ้โห หล่อมากๆเลยนะครับ หนุ่มหมากปริญอัพรูปลง ไอ จี ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเล่นกับใจแฟนคลับรวมถึงเล่นกับใจเรามากๆเลย เพราะว่าหล่อเกินพี่ สำหรับโพสต์นี้ของหนุ่มหมากนะครับ เรียกได้ว่าหล่อมากๆเนี่ยก็ยังมาพร้อมแคปชั่นด้วยนะครับว่าอยู่แต่ในกอง วันนี้ได้มีเวลาตอนเช้าบ้างละ อรุณสวัสดิ์ครับคืออย่างที่บอกนะครับว่าโพสต์นี้ของหนุ่มหมากปริญเนี่ยเล่นกับใจแฟนคลับมาก เพราะว่าโพสต์นี้เนี่ยมีทั้งน้องหมา มีทั้งรูปของหนุ่มหมากกำลังว่ายน้ำ มีเห็นรถ มีรูปที่หนุ่มหมากถอดเสื้อออกกำลังกายคือหล่อเกิน สำหรับคอมเมนต์นะครับก็มีแฟนคลับมากมายเลย เข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่คิมไปไหนหรอคะ วันนี้ไม่ได้มาออกกำลังกายด้วยหรอ หล่อมาก ลงหวานกับสาวคิมหน่อยได้ไหมคะ คิดถึง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี อรุณสวัสดิ์ครับสุดหล่อ น่ารัก คุณพ่อลูกสองขยันทำงาน นอกจากนั้นนะครับยังมีคอมเมนต์จากเหล่าแฟนคลับอีกจำนวนมากเลยจ้า ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของหนุ่มหมากปริญ หล่อเล่นกับใจ ไหลโดนจอ หล่อโดนใจ หล่อ เท่ สุดหล่อ สุดเท่ สุดหล่อ สุดเท่ เทพบุตร